สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะได้กลับสุโขทัยนะคะ เราก็ได้แวะพักที่ขอนแก่นก่อน และเราก็ได้นัดเจอกับเพื่อนเก่าของเราสองคน คนหนึ่งเป็นอาจารย์อยู่ในมอขอนแก่นและก็อีกคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเราดีใจมากเพราะเราไม่ได้เจอเพื่อนนานมากแล้วค่ะ
สวัสดีครับ How are you?
ส่วนคุณบังนั้นเขาก็เป็นคน friendly มากค่ะ เขาสามารถเข้ากับเพื่อนของเราได้ทุกคนเลยค่ะ เคยเจอกันแล้วหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้เรานัดทานข้าวกันที่ร้านอาหารอินเดียนะคะ เพราะเพื่อนกลัวคุณบังจะทานไม่ได้ก็เลยนัดกันทานที่นี่ค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่เขาเข้าใจ เพราะตั้งแต่แต่งกับคุณบังเราก็เป็นมุสลิม ดังนั้นเวลาจะทานอาหารก็ต้องเป็นอาหารฮาลาลทั้งหมด ซึ่งเวลาเจอกันแต่ละทีเพื่อนๆก็จะหาร้านอาหารฮาลาลหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นฮาลาลเพื่อให้เราสองคนทานได้ด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วก็ไปชมบรรยากาศการทานอาหารของเราในร้านอาหารอินเดียที่อร่อยมากเลยค่ะ ที่ขอนแก่น ถ้าใครไปนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ เจ้าของบริการดีเป็นกันเองมากเลยค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีนะคุณเด้อ
My children
อืม
is about eighty person.
Oh,
Yeah, my children. So many.
because of this you make late.
Yeah, I have to look after them until they uh, finish the lab.
Oh,
Yeah.
นี่
อันนี้บอก
อันนี้ Pani puri โกกะปะ
okay.
อันข้างล่างมันหายมันเข้าไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เข้าเป็นเพื่อนเราใครในนี้
Hmm.
มีแต่น้องกุ๊ก
อืม
ก็ที่บ้านไว้คุยกับที่บ้าน
ศาสนาพุทธอืม
เด็กๆน่าจะกิน ไม่ได้เนาะเผ็ดไหม
They, they have to try.
ครับ
เผ็ดไหม This ไม่เผ็ดนี่
This may pet, this pet.
อันนี้ sweet นี่ลองกินได้
อ่า
พี่ใหญ่พี่ลองนี่กินนี้
เอาถ่าย
มีแค่หกอันพวกแกลองกิน
ถ่ายสองหนุ่มให้หน่อยกล้องสวยๆอ่ะถ่ายมันหล่อๆหน่อย
เบย
นั่ง
หล่ออยู่แล้ว
มันไม่หล่อเหมือนพ่อมันเลยแหละ
โอ้หล่ออยู่แล้วเลย
I teach I teach them or you
Yes, you can.
ฮะ you must teach I don't know
You know already.
How to eat?
เอาเลยลูก
how to eat เดเดนี่นี่นี่อันนี้ให้บางสอนเด็กๆกิน Pani puri
อันนี้
เอาใส่ในลูกบอลนะลูก เอาใส่ในข้างใน
ข้างใน
This is a bit right spicy.
อ่ะอ่ะฮะ spicy this spicy this sweet
This is spicy. This sweet.
เอาวางตรงนี้ลองเอามาวางตรงนี้
เอาลอง จานเดี๋ยวเลอะ
So I want spicy. So see how to eat.
See how to eat สิน้องน้องใหญ่
ใหญ่ใหญ่ดู
กินนี่
ใหญ่
น่ารักดีว่ะสองคนเนี้ยน่ารักดี
กินได้ไหมเนี่ยคำใหญ่
ดูคุณพ่อกินทำไมคำใหญ่จังเลย
คุณคุณพ่อส้ม
โอ้ยอย่าใส่เต็มลูกมันจะเลอะ
คุณพ่อส้มโดกินคำใหญ่จัง
พอแล้ว โอเค
เอาจานรอง เอาจานรอง ไม่ต้องใส่อีกพอแล้ว น้องน้องลองพอแล้วลูก
อันนี้
พอแล้วลอง
เดี๋ยวมันเลอะเออ
ลองกินอยู่บนนี้กินอยู่บน
เอาลองบนจานลูก
ลูกครึ่งเวียดนามจะกินอาหารเอ่ออินเดียนะ
กัดกินเลย
Yes, do it.
มันต้องคำใหญ่ขนาด
มันกินคำใหญ่ไม่ได้นะสำหรับเด็กอะ
มันไม่เผ็ดมันไม่เผ็ด
ใช่ไหม เผ็ดไหม
<laughs>
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
Oh, อันนี้เปรี้ยว
sour
อันนี้เปรี้ยว this what
This is little spicy.
อ่า this this เผ็ด
อะไรไหมลูก
เทน้ำมันออก
อย่าก้มก้มลงกินก้มลงกิน
เอาเทใส่แก้วน้องเอาใส่เยอะเกินลูก
เทออกก็ได้
อ่ะฮะ
Ah, good. Okay, okay, yes.
อร่อยไหม อร่อยไหมพี่ใหญ่
มาแม่วาดก็จะกินแล้วค่ะนี่
เอาเราสามคนมา
แม่วาดเอาแบบ
แก
So which one you want? This pure?
คนละคำอ่ะ
เอาเหรอ
This pure, this is spicy.
ไม่พอคน
เอาเลย
spicy ดิพ่อคนละอัน
ส้มโลกินไปแล้ว
ฉันจะกิน
คุณส้มโลกินแล้วโอเค
เอาแกลองสองคน
Okay.
ฉันต้องทำยังไงนะอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อแล้วนี่ยังไม่ยังไม่นี่กันเลย
Wow.
ไอ้กูเอ่อ
อ๋อ
คุณไม่ต้องคำใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
ต้องเอาพร้อมมันจะอร่อยมันต้อง
มันไม่ได้อ่ะ
ก็คือทีละครึ่งไอ้กุ้งทำได้เลยแก
ได้ ได้
ต้องทำให้ได้
<laughs> One, two, three.
นั่งว่าเอาเข้าปากพร้อมกันเลย
มันมีมิ้นท์มันมีมิ้นท์
ทีเดียว
Mm, yes.
ไม่ได้
ทำทำ
<laughs> You can.
you can เออฟานบอก
Oh, <laughs>
ถ้าแกกัดปุ๊บมันจะแตกปุ๊บเลอะ
อ่ะก็กิน
ส้มโลลัสอันมีอ่ะ
อืม อืมหวาน
เอ
mm,
อ เห็นไหม
very good.
very good
<laughs>
อืม
อันนี้หวานกันเลย
Okay.
chicken tikka ค่ะ ส้มโลเป็นคนสั่ง
I mean chicken tikka,
อันนี้ chicken tikka
Chicken tikka
อันนี้ปลา
fish, fish tikka.
Fish tikka
มันจะหนีบมือลูก
Fish tikka นี่ขออนุญาตเก็บนะได้ค่ะ
เก็บเลยครับ
ค่ะ
เก็บเลย
Yeah.
จะได้มาอยู่ใกล้ๆ chicken tikka
เอาไว้นี่ก็ได้ลูก
Fish tikka
วันนี้กินกับ Naan แล้วก็แผ่น Roti
เราต้องรอแป้งนานมาเหรอคะ
รอ รอ
Roti naan, yes.
รอแป้งนานมาฉันพูดไทยได้ด้วยนะรอ
เราขึ้น มันหนีบ
อ๋อ
มันพังแล้ว อืม
This plain naan.
มาแล้วแป้งนานชอบตอนมันลงโอ่งน่ะยกตูดขึ้นเยอะๆสูงๆอะฉันชอบ
เฮ้ยไปกินที่ปากีแบบว่า
พัน
original มากอะ
มันลูกอวดกัน มันมีหลายแบบ
ครบแล้วมั้งกับ
นานมีเป็นเป็นเป็นล้านล้านแบบเป็นล้านล้าน
เหลือเหลือไบยานี่นะ
กินอะไร
เฮ้ย
Chicken karahi.
อย่าทำแบบนั้น
เป็นครั้งแรกใช่ไหมของเด็กที่ได้กิน ฮะ เป็นครั้งแรกของพี่ใหญ่เปล่า อุ้ยน่ากินอ่ะ มันมันวางอลังมากเลยนะต้องเอามาฝากบ้างนะ
อ่าคุณบางสอน
What what you want to try?
เพื่อนๆหน่อย First first
Cup.
The original เลยนะเนี่ยเป็นคนสอน
Good.
กินข้าวแล้วลูก
Like this.
ถ้าเป็นแกงก็ตักใส่เหมือนกัน
Good.
Why you don't eat curry เอาไก่ให้ลูกไอ้กู้
Curry also. This also also you can like
อ้าวใหญ่
อือฮึ
กินเหมือนแบนมีเวียดนามเหมือนกัน
อืม
ไก่นั่นเผ็ดไหมสไปซี่
ไม่เผ็ด
เอานะ
ไม่เผ็ด แต่เขาผสมมาซาล่าอะไรอย่างนี้เฉยๆอือฮึ
อันนี้เหรอ เผ็ดไหม
เห็นไหมเด็กเด็กกินได้ไหมอันนี้เป็นปลา
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด เผ็ดนิดเดียวพี่พี่พี่ใหญ่น่าจะกินได้
มันจะมีเครื่องเทศซึ่งเด็กอาจจะไม่คุ้นไงเด็กก็ไม่เคย เป็นปลาอยากได้นี้แต่มันใหญ่จังเลยอ่ะ
This.
ฉีกไป ทีละครึ่ง
ลอง ลองครับ
อันนี้นะ garlic ทีละครึ่งเออ กินแบบนี้นี่
พี่เปียวกาลิกไหม
นี่นี่
กระเทียม
Mhm.
ข้าวหมก
Kamak.
อืม อร่อยไหมลูก
อันนี้นี่คือแบบว่า
Wow.
ฮะ
อร่อย
เผ็ดนิดนึงเหรอ
Kamak karai.
ก็ฉันจะต้องยกมาเหมือนแกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่แกงอะไรมัสมั่น
อยากกินอันนั้นเห รอ
Put there เนี่ย boycott kid don't eat นี่กินข้าวหมกไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันร้อนมันร้อนอยู่
กินได้ไหมลูกกินได้ไหม
อันนี้อร่อย
อร่อยนะแป้งไอ้แป้งกะหรี่อร่อย
หมดก็สั่งได้แผ่นละสี่สิบ
ใส่
ฮะมันเผ็ดลูกกินไม่ได้
หนึ่งนะคะ
ฉันไม่รู้
ไม่ต้องห่อกินแบบนี้ กินแบบอินเดียนี่
เอาเหรอ
อืม
ล้างมือ
นี่ไอ้กุ้งกินเป็นเลย
Wow, <laughs> we know how to eat. <laughs>
You know you know
เห็น ไหม
Oh, yes, like this.
ใช่ไหม
<laughs>
คือแบบโคราชนะเปิดมือไอ้บ้านเองนะ
อืมกลิ่นมันแรง
อันนี้อร่อยว่ะ
มันทำให้ฉันนึกถึงตอนไปนั่งกินกับตาจิ
โอ๊ย
รสชาตินี้แหละ
มันจะคิดถึงเขาอีกเนาะ
ใคร
ตาจิมแฟนเก่ามัน เธอเอก
คนประเทศไหน
คนประเทศอะไรกูไม่รู้
การถ่ายวิดีโอบันทึกภาพบรรยากาศต่างๆ ที่เราไปทุกสถานที่ทุกแห่งมีความทรงจำอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย ดังนั้นเวลาเราเอามาลงช่องแล้วกลับมาย้อนดูอีกทีนะคะ เราก็จะรู้สึกและยิ้มตามไป เพราะบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บภาพไว้ มันอาจจะลืมเลือนไปบ้าง และหลงลืมตามกาลเวลา ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่วันนี้ทั้งเลี้ยงข้าวและเลี้ยง Ice cream เราสองคน มิตรภาพและความทรงจำจะไม่มีวันลืมเลือนไปเลย เพราะว่ามันคือความสวยงามของโลกใบนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเราสองคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวิตดียี่ห้า